สวัสดีครับผมวันนี้ลุงมาที่สี่แยกทศกัณฐ์ถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับผมที่นี่มีอาหารเด็ดที่เราจะต้องมาดูให้ได้นั่นคือขาหมูลุงยอดวันนี้นะครับเรามาดูว่าขาหมูลุงยอดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม ถ้าเข้ามาแล้วนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปกันครับ นี่ครับผมแล้วก็มาทำคลิปขาหมูลุงยอดด้วยนะครับผม เวิลด์มาร์เก็ต
ยี่สิบสองจ้ะยี่สิบสองยี่สิบสองอะไรจ๊ะ
นี่นะครับผมเป็นของลุงยอดนะครับผมขาหมู ครับผมร้อยแปดสิบร้อยเจ็ด ขอถ่ายหน่อยนะเอาเลยครับ
ขานะ
บอกไหมบอกไหม อ่าอันนี้ร้อยแปดนะ
แล้วทำไมต้องใส่ถุงมือเอาไปให้ไหมครับ
คากิขายไงนะ
ตามขาร้อยยี่
สามขาร้อยยี่เอาคากิสามแล้วอันนั้นน่ะ
หก
ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดสองร้อยมีจ้ะ
อ่าคุณพี่ได้มาใหม่แล้วก็จะบัตรคิวหน่อยนะจ๊ะตอนนี้คิวได้หนึ่งถึงห้านะ
ว่า คิวที่สาม
ที่สาม คากิชุดหนึ่งคากิชุดหนึ่งแล้วก็พะโล้หก
แล้วพะโล้
คากิสามขาร้อยหรือสามขาร้อยยี่จ้ะคุณพี่
ร้อยยี่
จ้า
กฎกติกาที่นี่นะครับผมมาถึงต้องไปจับบัตรคิวไว้ก่อนแล้วก็ยืนห่างๆแล้วเขาก็จะประกาศเรียกตามเบอร์ให้เข้ามาตามเบอร์นะครับผมจะได้ไม่ได้ไปมุงที่หน้าร้านกันเต็มไปหมดนะครับผมเพราะว่าเขาขายดีมากขายดีมากๆนะครับผมแป๊บเดียวก็หมดเป็นร้อยๆขา
สามชุดนะคะ
ชุดเดียว
คากิสามและอันนู้นหก
สามขาหรือสามชุด
อันนั้นสาม
คิวที่สี่จ้ะสี่อยู่ไหนจ๊ะสี่ คิวที่สี่อยู่ไหนคะพี่ คิวที่สี่มีไหมจ๊ะ
คิวที่สี่พี่ คิวที่ห้าจ้ะ
คิวที่ห้าจ้ะอะไรจ๊ะ
ที่สามยังไม่หมด
อันนี้ขาหนึ่ง
โอเคแล้วอะไรจะเพิ่มจ๊ะ
ก็อันนู้นสาม
ที่นี่ขาหมูลุงยอดนะครับผมเวิลด์มาร์เก็ต ศุกร์เสาร์อาทิตย์เย็นนะครับผม อย่าลืมมาจัดบัตรคิวก่อนนะครับแล้วยืนรอห่างๆแล้วก็ ฟังเสียงเขาเรียกตามเบอร์นะครับผมขายดีมากขายดีจริงๆเหมือนแจกฟรี
ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดแล้วมันมีโบ้สองร้อยใช่ไหม
โบสองร้อยจ้ะพี่
แล้วจะเรียกง่ายๆ
จัดไป สองร้อย
คากิด้วยปะ สองชุด คากิเท่าไหร่
ขาหมูลุงยอดนะครับผม ถ้าเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งจะขายอยู่ที่ ตลาดนัดสี่แยกทศกัณฐ์นะครับผมไปถึงก็จับบัตรคิวเช่นกัน แล้วก็คอยอยู่ด้านหลังจนกระทั่งเขาเรียกนะครับ แล้วค่อยเข้ามาก็จะได้รับความสะดวกสบายในการซื้อเรียบร้อยดีครับผม
สองชุด
สองชุดแล้วอะไรเพิ่มไหมจ๊ะ ขาพะโล้ขาทอดรับด้วยไหมจ๊ะ
เอาแค่สองชุดพอ
ได้เลยค่ะใส่ถุงหิ้วรวมกันหรือแยกกันจ๊ะ
แยกกัน
มีเป็นคะน้าสดให้นะคะแล้วก็เป็นผักกาดดอง
เอาผักกาดดอง
คะน้าไม่เอาเหรอจ๊ะ
เออเอาเอาทั้งสองอย่างก็ได้
จัดไปจ้ะ
ย่าครับย่าครับเห็นแก้วน้ำย่าครับหยิบแก้วน้ำให้หน่อยเนี่ย
จ้ะ หนึ่งหนึ่ง
ทอดสองขา
จ๊ะ ได้จ้ะเอาเป็นเอาได้จ้ะ
พี่ระวังรถด้านหลังด้วยนะครับพี่ ใช่ครับพี่แล้วก็มีของนี่ของพี่
ใส่ถุงรวมกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่นี่ของคุณพี่สองชุด
อ่ามาด้านนี้ได้เลยนะคะคุณพี่เท่าไหร่อะคะ
ของคุณพี่เพิ่มอีกร้อยยี่สิบจ้า
เป็น
ร้อยหกสิบกับร้อยยี่สิบ
สองร้อยแปดสิบ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสิบเอ็ดจ้ะพี่สิบเอ็ด เท่าไหร่เนี่ย
ใครที่ยังไม่ถึงคิวรบกวนรอหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคิดตังค์แป๊บนึงนะจ๊ะ
เอาอันนี้ชุดหนึ่ง
จ้ะ
อ่าอันนี้ร้อยเจ็ดสองนะคะร้อยเจ็ดสองสามร้อยสี่สิบ
คลิปที่ชมอยู่นี้นะครับผมเป็นคลิปของขาหมูลุงยอด เอ่อศุกร์เสาร์อาทิตย์ตลาดนัดเย็นเวิลด์มาร์เก็ตเป็นบรรยากาศจริงนะครับผมดูแล้วเปรียบเทียบกันนะครับว่าที่ไหนขายดีแค่ไหนอะไรยังไง ช่วงคลิปปลายนะครับผมจะเป็นอีกที่หนึ่งของขาหมูลุงยอดจะเป็นที่ทศกัณฐ์นะครับผม
ขอบคุณครับ
ของผมเอานี่อันหนึ่ง ร้อยหกสิบอันหนึ่งแล้วก็
อันนี้แยกให้ผมแล้วใช่ไหมจ้ะ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ใบใหญ่มาสิบห้ามา ที่สิบสองนะจ๊ะจะเอาอะไรจ๊ะ
เอานี่ชุดหนึ่ง
จ้ะแล้วก็พะโล้เหรอจ๊ะ
พะโล้ร้อยแปดสิบ
ได้จ้ะ เจ็ดหนึ่ง
ที่แปดลุงยอด
อ่า หาไป
นี่
นี่
ไม่รู้เย็นมาก
ขอบคุณค่ะ
เอาเจ๊ จ้ะ
จะเอา
หมดไหม
ชุด นี่ไว้ในแล้วชุดใหญ่
อันนี้เขาเอาแค่นี้ใช่ไหมเจ๊ เท่าไหร่นี่อันนี้อันนี้
อันนี้ร้อยยี่หนึ่งชุดอ่ะนุ่นมีสองแล้วแม่เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
อ่ามีมีร้อยยี่สิบหนึ่งชุดนะ
เอ้ยแล้วอันเนี้ย
สี่พี่ขอเบี้ยเลยจ้ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่วะทั้งหมดเท่าไหร่เมื่อกี้
ห้าร้อยยี่สิบบาท
ห้ายี่จ้า
พี่ยี่สิบเจ็ดขอเบี้ยอะไรจ๊ะ
เจ๊มีแบงค์ห้าร้อย
ไหนจ๊ะแยก
สองยี่ค่ะ
คลิปนี้เรารวมขาหมูลุงยอด สองที่ที่ที่ หนึ่ง ที่เวิลด์มาร์เก็ตที่ที่ สอง ที่สี่แยกทศกัณฐ์นะครับผม
แปดร้อยหกร้อยเจ็ดมีค่ะ ค่ะแป๊บนึงนะคะคิวที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนะคะ
ร้อยแปดสามขาห้าสี่
เอาตังทอนเรียบร้อยยัง
ร้อยแปดสามขาห้าสี่ใช่ไหม
ร้อยแปด ร้อยห้าสี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าสี่
ห้าสี่
อันนี้ห้าสี่
ค่ะลูกค้าช่วย
ร้อยแปดสิบเจ็ดร้อยยี่สิบ
ยิ้มก่อน
เท่าไหร่เนี่ยห้าสี่
เจ็ดร้อยยี่สิบ
สามขานะร้อยแปดสิบสามขา
สามหรือสี่
สาม
สามขาก็ห้าร้อยสี่สิบ
เห็นไหมพอดีเลย ขอบคุณค่ะ พอดีเลย
คิวที่เท่าไหร่
ของพี่ร้อยแปดขาเดียวนะ
ได้จ้า
ได้จ้ะเจ๊
ไปใบนั้นเลยอันนี้เท่าไหร่
ร้อยแปด
อย่างเดียวเหรอจ๊ะพี่ เท่าไหร่แล้วพี่คิวเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดพี่คิวยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบแปดของคุณพี่ สามขาร้อยจ้า จ้า
ขาใหญ่ ขากี่ชุดหนึ่ง
ของพี่เอาชุดหนึ่ง
สองยี่สองยี่
คิวที่ยี่สิบเจ็ดของเมื่อกี้
อ๋อของเอาไป
ได้จ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมีอันนี้ชุดหนึ่งลูก
อากิชุดหนึ่งนะ
ได้เลย นี่ไง
ยังตั้งร้านไม่เสร็จเลยครับผม คนมุงแล้วครับผม คิวยี่สิบกว่าสามสิบแล้ว
สองยี่สามร้อยสี่ห้าหกเจ็ด
และ
ไม่เอาเอาเอาพริกเออเดี๋ยว
อยู่
เอออ่ะเดี๋ยวอ่านให้ก็ได้เอาโพย
นี่นี่พะโล้ร้อยแปดสิบหนึ่งทอดร้อยหกสิบหนึ่งเลยจ้า
ผักผมไม่เอา
คิวสี่ไม่ต้องค่ะ หนูหนูมีจดเอาไว้ค่ะ อันนี้ร้อยเจ็ดอันนี้ร้อยหกค่ะ
ร้อยแปดสิบสองเนาะ
ก่อนนะมีคิวซีไอมีร้อยแปดสิบหรือเปล่านะคะ พูดนะจ๊ะวันนี้คนเดียวจ้า ยี่สิบจ้า
สาม
สองร้อยสี่สิบเก้าร้อยพอดีเลยค่ะ
เก้าร้อยไอ้นี่เขาเรียกอะไรกัน
คากิกับคาจั
สามขา
จ้า
อันนี้สามขาร้อยยี่
แยกกันหนึ่งหนึ่งอ่ะ
มาทางตัดใหม่ก็ได้ค่ะคุณพี่ ร้อยยี่สิบที่หนูจัดให้ลูกค้าเนี่ยแหละค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจ่ายคุณยี่สิบบาท ยี่สิบบาท
เรียกคิวจ้า
เดี๋ยวผมมาให้เนาะ ยี่สิบบาทเดี๋ยวผมมา
ได้ค่ะ
มาปื้อเลยลูกมาปื้อเลย
ลุงยอดครับหนูขอสามขาร้อยชุดหนึ่งนะคะถ้าถ้าว่า
เดี๋ยวผมมาผ่าทอดนะ
จ้า จ้า
โอเค โอ้โหแล้ว โอเค ในรัง
เปิดลัง
มาตั้งแต่บ่ายสองเลยได้คิวหนึ่งเลย ร้านเปิดบ่ายสามครึ่งเกือบสี่ อดทนจริงๆครับผม
วันนี้ขาหมูนิ่มมากนะครับวันนี้
เจ้านายบอกต้องไปให้ได้นะ
อ๋อวัน
ต้องรอ
ลุงก็บอกวันนี้นุ่มมากวันนี้นุ่ม
วันนี้ลืมลืมมันก็ลืมลืม
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
ขาหมูลุงยอดตลาดทศกัณฐ์นะครับผมจันทร์ถึงพฤหัสอยู่ที่ ตลาดทศกัณฐ์นี้นะครับผมบ่ายสามครึ่ง ขาหมูลุงยอดครับผม ตลาดทศกัณฐ์ พุทธมณฑลสายสองตอนเย็นนะครับผม มาที่นี่ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปเวิลด์มาร์เก็ตเลยครับผมคนเยอะมากเลยที่นั่น
มีเป็นพะโล้สองนะคะกี่หนึ่งนะคะ
ลุงยอดตัวจริงนะครับผมตอนนี้ลุงยอดออกบูธอยู่ที่ ซีคอนสแควร์บางแคชั้นล่างวันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่ง นะครับผมเพื่อการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ